สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า เรายังคงอยู่กับพระธรรมลูกา วันนี้เราคุยเรื่องตรึงเขาเสีย จากพระธรรมลูกาบทที่23ข้อ22ถึงข้อ25
พระธรรมลูกาบทที่ 23 ข้อ 22 ถึง 25 ปีลาตจึงถามเขาครั้งที่สามว่า ตรึงทำไม เขาได้ทำผิดประการใด เราไม่เห็นเขาทำผิดอะไรที่สมควรจะมีโทษถึงตาย เหตุฉะนั้นเมื่อเราเฆี่ยนเขาแล้วก็จะปล่อยเสีย ฝ่ายคนทั้งปวงก็เร่งเร้าเสียงดังให้ตรึงเสียที่กางเขน และเสียงคนทั้งปวงนั้นมีชัย ปีลาตจึงสั่งให้เป็นไปตามที่เขาทั้งหลายปรารถนา ท่านจึงปล่อยคนที่เขาขอนั้น ซึ่งติดคุกอยู่ เพราะการจลาจลและการฆ่าคน แต่ท่านได้มอบพระเยซูไว้ตามใจเขา
เมื่อพระเยซูถูกจับ และได้มีการตัดสินความโดยพวกผู้นำศาสนา แต่ว่าผู้นำศาสนานั้น ไม่สามารถจะลงโทษด้วยตัวเองได้เพราะมันเกี่ยวกับกฎหมายบ้านเมือง จึงจำเป็นต้องให้ ผู้นำ ของบ้านเมืองเป็นคนตัดสินลงโทษ เรียกว่าเป็นทางการ ก็คือปีลาต นะครับ เมื่อเขาตกลงปรงใจแล้วว่าพระเยซูกระทำผิดมหันต์เพราะว่าทำตัวเทียบเท่าพระเจ้า หรือทำตัวเป็นเหมือนพระเจ้า ก็สมควรถูกลงโทษก็ส่งตัวมาให้กับปีลาต ปีลาตก็มีการสอบสวน เมื่อสอบสวนเสร็จแล้วเนี่ยปีลาตก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่มีความผิดอะไรมากนะ ถึงก็ต้องประหารชีวิต ก็ยังไม่พอก็ส่งไปให้กับเฮโรด ซึ่งเป็นกษัตริย์ครอบครองเมืองณเวลานั้น กษัตริย์เฮโรดก็สอบสวนแล้วก็ส่งกลับมาหาปีลาตบอกว่าก็ไม่มีความผิดอะไรที่สมควรจะต้องถูกประหาร แค่โบยตีแล้วก็ปล่อยไปน่าจะใช้ได้ แต่บรรดาพวกมหาปุโรหิตได้ไปยุยงประชาชนให้ตะโกนว่าตรึงเขาเสียตรึงเขาเสีย นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดถึง ฉะนั้นนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนกระทั่งปีลาตบอกว่าเอามันมี ธรรมเนียมอย่างหนึ่ง ในเทศกาลเนี้ย ทุกคนมีสิทธิ์จะขอให้ปล่อยตัวคน นะฮะ คนที่ถูกจำคุกต่างๆเนี่ยถูกลงโทษทั้งหลายแหล่รวมทั้งพระเยซูขณะนี้ด้วย มีคนหนึ่งที่ถูกลงโทษรุนแรงคือบาราบัส เป็นคนก่อการจลาจลก่อกบฏทั้งหลายแหล่นะก็สมควรจะถูกประหารชีวิตแน่นอน ระหว่างบาราบัสกับ พระเยซูท่านจะให้ปล่อยใคร นะ เสียงก็ตอบว่าปล่อยบาราบัส แล้วก็ตรึงพระเยซูเสีย นะครับ ก็เลยเป็นเหตุที่เรามามองเห็นว่าการเรียกร้องให้ปล่อยคนผิด แต่เรียกร้องให้ประหารคนดี มันมีมาตั้งแต่อดีตนะ การเรียกร้องให้ปล่อยคนผิด แต่เรียกร้องให้ประหารคนดีเนี่ยมีมาตั้งแต่อดีต นี่ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่ง ดังนั้นการชุมนุมการใช้ เสียงข้างมากก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่ามันถูกหรือมันผิดก็อีกเรื่องหนึ่งแต่กรณีนี้มันชัดเจน นะ เรียกร้องให้ปล่อยบาราบัสซึ่งรู้อยู่เต็มอกว่าเป็นคนที่มีปัญหากับบ้านเมืองเป็นคนที่ก่อกบฏเป็นคนที่ก่อการจลาจลโทษเขาคือประหารชีวิตแต่สำหรับพระเยซูแล้วโทษไม่ถึงประหารชีวิต แต่คนยิวกลับเรียกร้องให้ปล่อยคนชั่ว และเรียกร้องให้ประหารคนดีอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งในยุคนี้ในสมัยนี้ก็มีสถานการณ์พวกนี้อยู่บ้าง สำหรับผมอาจจะเยอะสำหรับคนอื่นก็ได้นะเราไม่รู้แต่ว่าถามว่าเหตุการณ์นี้มีไหมมี นะคือใช้เสียงข้างมาก ในการที่ ทำบางสิ่งอย่างที่ไม่ถูกต้อง ตามกฎหมายก็มีในหลากหลายรูปแบบ นะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น และสุดท้ายคำถามว่าแล้วปีลาตทำยังไง ปีลาตรู้อยู่เต็มอกว่าพระเยซูไม่ผิด แต่ก็ไม่ยอมตัดสิน เพราะกลัว พวกยิว นะที่กลัวอะไรกลัวพวกยิวเนี่ยจะไปฟ้องทางโรม นะฮะที่เข้าข้างพระเยซูคริสต์ นะเพราะว่าคนยิวขู่ว่าถ้าท่านไม่ทำตามที่ฉันร้องขอเนี่ยฉันฟ้องนะ เพราะว่าพระเยซูสอนคล้ายๆทำนองว่าเหมือนมีพระเจ้าอีกองค์หนึ่งเกิดขึ้นนั่นกำลังแปลความว่าซีซ่าซึ่งเป็นจักรพรรดิเหมือนเทพเจ้าเนี่ยก็ถูกเทพเจ้าอื่นเข้ามาเทียบเคียง ซึ่งก็ทำให้ปีลาตก็ คิดมากสุดท้ายต้องตัดสินใจตามที่คนยิวเรียกร้องคือให้ตรึงพระเยซูเสีย นั้นการตัดสินของปีลาตก็เป็นเพียงแค่ ไม่ได้คำนึงถึงความยุติธรรม แต่ทำยังไงจะเอาตัวรอด และปีลาตทำอย่างหนึ่งคือไปล้างมือในอ่างทองคำแล้วพูดชัดเจนว่าชายคนนี้ไม่มีความผิดต้องถึงตาย แต่เมื่อท่านเรียกร้อง เราก็ปล่อยให้ตามใจท่านแต่เราไม่รับผิดชอบด้วย <laughs> ปีลาตออกมารูปแบบนี้เลยนะเราไม่รับผิดชอบเองท่านรับผิดชอบเองคนยิวก็ขานรับว่าเราจะรับผิดชอบกับพระเจ้าเองนั่นคือสิ่งที่คนยิวขานรับเหตุผลเดียวคือต้องการประหารพระเยซู อันนั้นคือสิ่งที่อยากจะให้มองเห็นภาพว่าถ้าสถานการณ์บ้านเมืองประเทศไหนเมืองไหนเป็นแบบนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ลำบากนะ อยู่ลำบาก นะครับอยู่ลำบากถ้าผู้นำ ไม่มีความยุติธรรมเพียงพอ หรือสนใจจะเอาตัวเองรอดไม่สนใจความยุติธรรม บ้านเมืองปั่นป่วน บ้านเมืองมีปัญหาแน่นอน อันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้คริสเตียนต้องอธิษฐานเผื่อผู้นำบ้านเมืองให้เขาที่จะเรียนรู้จักจะรักษาความยุติธรรม อย่ารักษาเอาตัวเองรอด นะฮะนั่นคือสิ่งที่อยากจะให้เราได้อธิษฐานเผื่อนั้นคนยุคนี้ก็เป็นอีกเรื่องเหมือนกันว่าคนยุคนี้นะส่วนใหญ่มีจำนวนไม่น้อยเหมือนกันที่พยายามเอาตัวเองรอดโดยไม่สนใจความยุติธรรม ก็มีเยอะ ไม่รู้ใครเป็นไงแบบไหนฉันไม่สนใจแต่ฉันเอาตัวเองรอดไว้ก่อน นะฮะโดยยึดหลักว่ารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีซึ่งไม่ใช่กรณีนี้ รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีไม่ใช่กรณีการไม่ยุติธรรม แต่ใช้เกี่ยวเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์ให้เหมาะสมกับ ที่ควรเป็นบนพื้นฐานความชอบธรรมไม่ใช่บนพื้นฐานของการอธรรมนั่นคือสิ่งสำคัญฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ต้องจำไว้เสมอว่าคนที่เชื่อในพระเจ้าอย่าเอาตัวรอด แล้วทอดทิ้งความยุติธรรม เราต้องทำรักษาความยุติธรรมตามบทบาทหน้าที่ของเราที่เป็น อะไรที่เราทำไม่ได้ก็ยอมรับว่าทำไม่ได้เราไปก้าวก่ายเขาไม่ได้ถึงแม้ว่ามันไม่ยุติธรรม แต่อะไรที่ทำได้เราต้องทำไปตามบทบาทหน้าที่ที่ควรเป็นฉะนั้นอย่าเอาตัวรอดแล้วทอดทิ้งความยุติธรรมนั่นคือสิ่งที่ เราควรเรียนรู้จากตอนนี้เพราะหลังนั้นคนยิวก็แย่ นะครับมีปัญหาตามมาเยอะนะครับนั้นขอพระเจ้าทรงนำเราอวยพรเราไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหนอย่างไร อย่า เอาตัวรอดแล้วทอดทิ้งความยุติธรรมร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณในพระเมตตาคุณพระองค์เจ้าอวยพรข้าหลายในการเรียนจากการใช้สังคมอย่างถูกต้องและยุติธรรมเมื่อเราเป็นคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ก็ต้องยืนหยัดอยู่ในความยุติธรรม จะไม่ เพียงแค่รักษาความรอดให้กับตัวเองและก็ทอดทิ้งความยุติธรรมไปขอพระเจ้าเมตตาทรงนำช่วยข้าพหลายด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ หากท่านต้องเผชิญหน้ากับคนที่โกหกเอาตัวรอด ท่านคิดว่าพระเจ้าปรารถนาให้ท่านตอบสนองเขาอย่างไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ จงยืนหยัดรักษาคุณธรรม เพื่อช่วยคนให้รอด
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ